Fight. Conquer.
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ได้ยิน
อ๋อ เฮ้ย พี่ตาพี่ตาหูฟังพี่ตาไม่มีอีกเหรอ
อืม สวัสดีครับทุกคนครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเอ่อนอนไม่หลับ Channel นะฮะ
Conquer.
สวัสดีครับทุกคนครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของ
เสียงชัดมาก
เอ่อนอนไม่หลับ Channel นะฮะ
อีดอก พี่ตาไม่มีหูฟังแบบนี้อีกเหรอ
อืม
เขามีอีกอยู่นะ อยู่ไหนวะเดี๋ยวคิดก่อน เอ้า ลูกแล้ว ลูกแล้วลูกแล้วอ่ะลูกแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ในเกม Mortal Mortal Kombat สิบเอ็ด นะฮะ ตอนนี้ผมจะลุกขึ้นนะฮะเข้ามาตี
Fight. Custom. Fight. Customize.
เข้ามาตีกันนะครับ
Fight.
ระหว่างผมกับแนนนะฮะ เข้ามาดูกันได้เลยนะ ใครที่ยังไม่นอนตอนนี้นะ
มานี่มา ทำไมต้องมาตอนที่แม่จะเล่นเกมด้วย
Customize. Fight. Customize. L cut. Con. Con. Le. Con. Le. Conquer. Le. Conquer.
วันนี้เราจะมารีวิว วันนี้เราจะมารีวิวภาพค้างไอ้เหี้ย นะครับ ตอนนี้เราก็มาเข้าสู่โหมดไฟนะครับ
Fight. Local. Turn. Local.
เรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่ครับนี่คือตัวละครทั้งหมดที่เราปลดล็อกเรียบร้อยนะครับโดยใช้เงินจำนวนห้าร้อยบาทนะครับผม <laughs> เราไม่ได้ใช้ฝีมืออะไรทั้งนั้นนะครับเราเราใช้เงินห้าร้อยนะเราเราใช้เงินให้เป็นประโยชน์นะครับ และวันนี้แน่นอนว่าผมจะเล่น Terminator นะครับ
อันนี้กดอะไรนะ
กด X กด X
อ่า ตัวอะไรเก่งๆวะ ตัวเด้อ
เนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึงเอาเอากรอบออกก่อน
เล่นตัวเดียว
โอเคทีนี้ภาพน่าจะเต็มจอแล้วนะครับ
เฮ้ยแล้วเลือกตัวนี้คืออะไร เลือกตัวนี้ต้องกด X
กด X กด X โอเคภาพเต็มจอแล้วนะครับท่านผู้ชม
เลือกอยู่นะ
อันนี้เราก็จะมาเลือกด่าน ด่านไหนดีอ่ะ
Tank Garage Bunker.
ภาพโคตรชัดอะ
เอา ลูกแรงมาก
วิ่งมาเลย <laughs> เอ้าขึ้นแต่หักแต่ว่า
You were once named Bi-Han.
เอาละครับเป็นศึกชี้ชะตานะฮะว่าฝั่งนี้เขาจะได้ครีมอย่างที่เราต้องการไหมและเราก็จะได้เกมใหม่หรือเปล่านะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราทดสอบเออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาลูกไปไว้ก่อน ได้เหรอ อันนี้โชว์อันนี้สี่อันนี้ เออเออได้ได้โอเคได้ ตีลังกาเดี๋ยวนะ ก็เอาตีลังกาตีลังกาทำไง
อ้าว อ้าว อ้าวอ้าว อ้าวโอ้ขี้โกง
โกงเหี้ยอะไร
ขี้โกง
เอาเหี้ย
โอ้ขี้โกงขี้โกง
เอาเฮีย
อือหือ
Get over here.
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
โอ้โหชนะเลยครับ
เฮ้ยเฮียอะไรวะ
Round two. Fight!
ผมสุดยอดนะครับ
เดี๋ยวเราตีลังกายังไง อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อตีลังกาอ๋อ
โอ้โห โอ้โห
โอ้ยเฮีย
โอ้โห โอ้โห
เฮียตีแรงยังวะ โอ้ยเฮีย
โอ้โห โอ้โห
กูตายหาแล้วมั้งน่ะ
โอ้โห
กูตายแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยใหญ่วะ โอ้โห
อื้อหือ
โอ้ขี้โกง
เอาลูกอย่ากัดนะอย่ากัดนะ
Fight!
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไปไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ากัดอย่ากัด ทุกคน ทำไมมันพูดวายขนาดนั้นก็มาอยู่นิ่งเลย
อ๋อโทษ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 
มีตา
เธอยังทำเลยไม่ต้องเลย เอาคืนด้วย
อยากลูกคนลง แม่ลูกอ่อน
โอ้โหโอ้โหโอ้ย
โอ้ยมันขาดปล่อยพลังอยู่เหรอเนี่ยโคตรสาเลย โอ้ยเหี้ย
โอ้
เย้
เฮ้ยคืออะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีด้วยเหรอ
Noob Saibot wins.
Winner ครับ winner ครับ
กระจอก rematch ไหม rematch ไหม rematch ไหม
ครับ winner ครับ
rematch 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 เลย rematch rematch กระจอกพวกเมื่อกี้นี่ โอ้อะไรยังไม่พร้อมเปิดก่อนเนาะ
แม่ชนะใช่ไหมลูกแม่ชนะ
กระจอกเวิร์ด เดี๋ยวกดไหม
เอาเอ้ยบอก
กด X อืม
ลูกใช่ไหมพ่อไม่เห็นเก่งเลยเอา พ่อไม่เห็นเก่งเลยพ่อไม่เห็นเก่งเลย
Round one, fight.
เฮียเอางี้เลยเหรอ
เฮ้ย โอ
โอ้้
ย
ย ตายแล้วมั้งนั่น
โอ้โหเอางี้บ่ เอางี้บ่
โอ้โห
เอ้ย
Get over here.
Fatality
Round two, fight!
โอ้โห ถอยเลยกูถอยยาว มาดิครับ มาดิ
เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอ
โอ้ย โอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ
โอ้ย้เหี้ย
ยโอ้ย เฮ้ย อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกโอเค
Final round, fight.
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เฮ้ยยิงเก่งวะ
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเอ้ย มันเอ้ย
เหี้ย
มันเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอากูเหรอไอ้เอ้ยกูตีแม่งไอ้เสือเอ้ย
เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยแม่งช้าจัง
เอ้
เอา
ย
โอ้แม่งช้าที่ไหน
เอาไงล่ะคะเอาไงล่ะคะ ไอ้ที่หาย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยแพ้เหรอ
ไอ้เหี้ยโอ้
โอ้โห
โอ้ แม่งเล่นช้าโอ้คุณแม่ง
ออกอากาศก็แพ้แล้วอ่ะไข่หน้าไข่ตาปะ
เฮ้ยเสียงดังไปป่าวะ
ดังไป
เอาไหมเอาไหม
ไข่หน้าไข่ตาปะ
Conquer.
เออดังไป
Fight local.
หัวเราะอร่อย
ลูกนอนนี่ลูกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวแม่งโง่แม่งเอ้ยกระจอกโพด
Spawn.
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเฮ้ยอีตัวนี้ขี้โกงไปวะตัวที่
ดูจากโซ่ฮะน่าจะโงง
น่าจะโกงอยู่ <laughs> น่าจะโกงเติบหนึ่งอยู่ละ เฮ้ยพี่ตาถ้าพี่ตามีโซ่แล้วเขาจะเอาตัวไหนสู้อ่ะ
แล้วแต่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย ทำมา
Scarlet.
เอ้า มีคนบอกว่าตามมาจากวง stream ครับเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ เชี่ย สวัส
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณไฮไฮตะนะครับ
สวัสดีครับ เฮ้ย เพจหนูเองเพจหนูเอง <laughs> แต่อันนั้นเกมกากา
สวัสดีครับคุณไฮไฮตะนะครับ
Charon Ship.
เสียงแม่งซ้อนนี่ มันเข้าใหม่
เอออันนี้
เราต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าเรา ไม่ได้มีจอดูไปด้วยนะครับ
What's this I smell in you?
Decades of pain and suffering.
ขอบคุณแฟนเพจจากวง stream ด้วยนะครับที่เข้ามาดูเราตอนนี้นะฮะ
Power beyond this world.
ตีสาม เนี่ยนะ เฮ้ยมามาเดี๋ยวนี
Round one,
้
ไม่หลับไม่นอนกันครับวันนี้
มามา
พร้อมยังพร้อมยังเร็วๆหนึ่งสองสามไปครับผม
มามา
ไปครับผม
เฮียเอาเหรอเอาที่หาย
เฮ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เฮ้ยอันนี้มันตีไม่แรงเหรอ
อุ้ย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  ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โห
ยิบหายอืมอืม
โอ้โห อือหืออือหือ
อืมเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอเอา
อือหือ
เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอ
โอ้โห
เอาเหรอ
ไว้ไม่โดน
เอาเหรอ
โดดที่อะไรนักหนา
ลูกอีโดดเนาะ
เฮ้ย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 
เอาเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ปะ
ของของที่เห็นหรอ หาอะไรดูเผื่อหลับ เราเราจะหลับไปด้วยกันนะครับ
การดูเกมเรามันก็เป็นทางเลือกที่ดีนะคะ
ก็เพราะมันไม่เครียดแล้วผม
Round two, fight.
กระจอกแบบนี้ อุ๊ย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 
เฮ้ยทำไมมัน
อู้แม่งตีแรงหมดได้เลยคุยเอ้ย โอ้มึงมึงโดดที่บ้านเลย โอ้
เฮ้ยมันช่วยได้ปะ
โอ้ โอ้ มึงโดดใช่ไหมมึงโดดใช่ไหม โอ
เฮ้ย
้ โอ้
เฮ้ย
โอ้บักห่านี่แม่งก็จะเป็นควยอย่าง โอ้มึงก็เก๊กแม่งแน่
เฮ้ย
เอาอีหยังล่ะกูทำอะไรนี่
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้ โอ้ขี้โกง
ไม่ได้ปะ
โอ้กูตายแล้วสู
Your magic is superior.
Final round, fight!
กูทำอะไรชู โอ้โอ้โอ้เอาเอาโดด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 ไหมโดดไหม
ยังยัง
โอ้ โอ้ขี้โกงคนแม่งเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ขี้โกงโอ้ โอ้ขี้โกงโอ้
นี่โมเหี้ยอะไร
โอ้แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย โอ้
เฮ้ย
แม่งเอ้ย
เฮ้ยสัตว์เอ้ย พี่แพ้ทำไม เฮ้ย สูสีคู่ที่อยู่
เย้
เฮ้ยก็สูสีนะ
สูสีเหี้ยอะไรเหรอชนะขาลอย หาอะไรดูเผื่อหลับกูยอมใจลูกเพจกูจริงๆ
Conquer. Custom. Fight. Custom. Fight.
นี่จะอะไรเปรียบเหรอ เหี้ยมาก
เอานะครับก็วันนี้เล่นกันขำๆนะครับทดลองการออกอากาศนะครับขอบคุณสำหรับสองคนที่ดูอยู่นะ <laughs> ก็เดี๋ยวเจอกัน เจอกันพรุ่งนี้นะครับผมโอเคครับบ๊ายบายขอบคุณนะครับ